โอเคนะครับกราบสวัสดีผู้ติดตามของ Channel KTP 2005 กันด้วย กลับมากันอีกครั้งครับกันในเกมที่ชื่อว่า The Falconer Moonlight ซึ่งนี่ก็เป็น part ที่ 2 ของเกมเกมนี้แล้วนะครับผม อย่างที่ท่านผู้ชมทราบกันครับ part ที่แล้วเนี่ยเราค้างเอาไว้ตรงที่หน้านี้พอดี ซึ่งเราก็จะมาเริ่มจากหน้านี้กันเช่นเดิมครับ เช้าวันต่อมานำพามาทั้งหมอกที่หนาตากว่าเก่า เบคอนหมูกับไข่ อาหารเช้าขึ้นชื่อของซันไลท์และสิ่งที่ฉันต้องตัดสินใจ มีอยู่2อย่างครับ คือไปคุยกับเวกะกับไปคุยกับบิดดี้ก่อน ในเทปที่แล้วเนี่ยเราไปคุยกับบิดดี้ใช่ไหมฮะ งั้นเทปนี้ผมว่าเราไปลองคุยกับเวกะกันดูดีกว่า ไป ฉันยังไม่เชื่อข้อกล่าวหาของบิดดี้เรื่องฆาตกรรมต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตาม แม็กกี้แมทธิวยังไม่กลับมา และเวกะเป็นคนสุดท้ายที่เธอเห็น ฉันหวังว่าการคุยแบบเปิดอกกับเวกะ จะช่วยให้ได้ข้อมูลที่มีประโยชน์บ้าง ฉันเจอเวกะกำลังทอยลูกเต๋าเดิมพันผงทองอยู่กับคนงานเหมืองชาวจีน2คน ฉันจับตาดูพวกเขาอยู่ระยะหนึ่งจากอีกฟากถนน จ้องลูกเต๋าที่พวกเขากำลังทอยอยู่บนไม้กระดานตรงหน้าร้านขายของชำของฟริน จนมาถึงรอบที่6ฉันแน่ใจว่าลูกเต๋าพวกนั้นถูกถ่วงไว้ ในตอนนี้ ฉันมีทางเลือก2ทางคือ เปิดโปงความจริงแล้วช่วยคนงานเหมืองเก็บรักษาผงทองที่พวกเขาได้มาอย่างยากลำบาก หรือเงียบไว้แล้วปล่อยให้เรื่องราวดำเนินต่อไปตามครรลองของมัน ถ้าผมคิดส่วนตัวนะ ถ้าเราต้องการข้อมูลจากเวกะ เราไม่ควรที่จะปล่อยให้พิสูจน์ว่าเวกะโกง เพราะถ้าเกิดมันอาจจะทำให้เวกะหัวเสียได้ แต่การที่เราปล่อยให้เวกะโกงต่อไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราอาจจะสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจกันกับผู้คนในเมืองก็ได้ มันอาจจะมีคนเห็นอะว่าเราไม่ยอมช่วย ผมคิดว่าผมยอมพิสูจน์ว่าเวกะโกงก็แล้วกัน ฉันกลับมาที่โรงแรมมูนไลท์ คว้าแก้วน้ำมาใบหนึ่ง แล้วแสร้งทำเป็นเดินเล่น ผ่านไปพบเวกะและเหยื่อของเขาเข้าพอดี จากนั้นฉันก็คว้าลูกเต๋ามาในขณะที่มันกำลังหมุนติ้วอยู่ แล้วปล่อยมันลงไปในแก้วน้ำทันทีโดยที่ไม่ได้สนใจคำก่นด่าใดๆ และแน่นอนที่สุด ลูกเต๋าทั้งสองลูกนั้นลงไปกองอยู่ที่ก้นแก้ว ด้านที่เป็นหมายเลข6คว่ำอยู่ทั้งสองอัน ด้านที่เป็นเลข1หงายขึ้นมาพร้อมกัน คนงานเหมืองทั้งสองคนหันมามองเวกะ เวกะก็หันกลับไปมองพวกเขา ฉันทิ้งแก้วลงแล้วชักปืนขึ้นมา ก่อนที่ใครบางคนจะทำอะไรงี่เง่าลงไป ในช่วงเวลานั้น เวกะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาเป็นคนที่มีไหวพริบดีคนหนึ่ง เขายื่นผงทองคืนให้กับคนงานเหมือง พร้อมกับเงินอีกส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการขออภัย นอกจากนี้เขายังยิ้มหยอกล้อคนงานเหมืองในขณะที่พวกเขาเดินไปตามถนน ตรงไปที่โรงแรมมูนไลท์เพื่อให้ฉลองกับการที่พวกเขาหลุดพ้นจากความโชคร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย ขอโทษนะคุณวินเทอร์ ไม่ใช่ว่าคุณควรจะออกไปตามหาผู้คนที่หายไปแทนที่จะมาพยายามทำลายชื่อเสียงของผมหรอกหรือ เช่นแม็กกี้แม็กทิวน่ะเหรอ ผมไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน ฉันไม่ได้พูดว่าคุณรู้เลยนะคุณโจนส์ แล้วคุณพูดว่าอะไร เปล่า ฉันแค่ถาม ทำไมคุณสองคนถึงแยกทางกันที่กริกกิ้งเกล คำถามนี้ทำให้เขาสะดุ้งเหมือนตุ๊กแกกินปูนร้อนท้องได้อย่างที่คาดไว้ คุณมีนิสัยชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องส่วนตัวของผู้ชายบริสุทธิ์อย่างนั้นหรือ ใช่ค่ะ ว่าแต่หล่อนนะไม่หวังในที่คุณหวังไว้งั้นหรือ หรือว่าความสัมพันธ์ในแม็กไม้ของคุณไม่ได้เป็นไปตามแผน ตรงกันข้ามเลยเหรอ คุณบอกมาตามตรงๆก็ได้นะ ขอแค่ข้อเท็จจริงเหล่าเท่านั้นนะคะ เธอผอตัวเข้ามาหาผม และผมก็ปฏิเสธความรักของเธออย่างสุภาพ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณบ่อยไหมคะ คุณโจน เรียกผมว่าวิเรมูเถอะครับ เรียกแบบนี้ดี อ่านง่ายกว่าเวกะเยอะ <laughs> แคสซี่ค่ะ เขาจับมือ และทำการทักทายอย่างที่พวกเมารีเรียกกันว่าฮองงิ มันเป็นประเพณีการทักทายกันของพวกเขา โดยการนำจมูกของกันและกันมาแตะอย่างให้เกียรติ โดยนัยยะคือการแบ่งปันลมหายใจแห่งชีวิตของกันและกัน และฉันก็ต้องยอมรับว่าทำไมผู้หญิงหลายคนจึงได้หลงไหลวิเรมูโจรคนนี้ เขาแต่งตัวดี มีกิริยามารยาท และดวงตาของเขาก็ชุ่มฉ่ำเหมือนกับดาร์กช็อกโกแลต นั่นแหละที่โชคไม่ดีนัก และผมก็ตัดสินใจว่าจะไม่เอาเปรียบผู้หญิง มันเป็นวิธีที่แม่เลี้ยงผมมา แม่ของฉันสอนให้ยิงผู้ชายทุกคนที่มองฉันด้วยสายตาแปลกๆ แง่ล่ะ <laughs> เธอเป็นหญิงแกร่งดิเคซี่ เธอเป็นหญิงแกร่งดิ และเราสองคนก็ได้รับการสั่งสอนจากสตรีผู้ชาญฉลาด คงงั้นแหละ แต่ตอนนี้เรามานึกถึงความรู้สึกของคุณแม่ของแม็กกี้กันดีไหม ก็ได้ แม็กกี้รับไม่ได้กับการปฏิเสธของผม รักแบบตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถ้าครูจะบอกชาวบ้านว่าผม ขืนใจเธอ โอ้ คุณคงจินตนาการได้นะว่ามันลงเอยอย่างไร คำพูดของชายชาวเมารี กับคำพูดของผู้หญิงภาคีฮา ลูกสาวของช่างไม้ที่เป็นที่นับถือ คุณคงถูกแขวนคอที่ต้นไม้ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ใช่เลย ฉันต้องยอมรับเลยนะวิเรมู ว่าเรื่องที่คุณเล่ามันเป็นแรงจูงใจไปสู่การฆาตกรรมที่ดีมาก ชาวเมืองละแวกนี้คงจะคิดเหมือนคุณ ผมก็เลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะรวบรวมเงินแล้วรีบออกไปจากเมืองนี้ จนกระทั่งคุณมาวุ่นวายกับแผนการของผม ดูเหมือนว่า ผมอ่านไม่ทันเมื่อกี้ผมขอโทษ <laughs> ผมเผลอกดไป ขอโทษครับ ได้เป็นวิธีที่คุณพูดว่า หากพยายามหนีออกไปจากเมืองนี้ฉันจะยิงคุณงั้นหรือ ฉลาดมากค่ะ เพราะงี้ ผมก็เลยยังมีลมหายใจอยู่ยังไงล่ะ เขาเดินไปเรื่อยบนถนน แกว่งไม้เท้าและผิวปาก เป็นแค่สุภาพบุรุษผู้เริงร่า ที่กำลังเดินทอดน่องในยามเช้า แม้ว่าพระอาทิตย์จะอ่อนแสงลงบนท้องฟ้าสีเทา แต่ความอบอุ่นของมันก็เพียงพอที่จะสลายไอหมอกให้ออกจากป่าไปได้บ้าง ฉันยังพอมีเวลาที่จะแวะไปหาบิดดี้ กูดวิล ก่อนที่จะลุยเข้าไปในป่า เพื่อค้นหาโชคชะตาของแม็กกี้แมทธิวด้วยตัวฉันเอง ฉันพบกับบิดดี้กำลังกระดกขวดดื่มวิสกี้เป็นอาหารเช้า ดูเหมือนว่าบิดดี้จะเชื่อเรื่องหนามยอกต้องเอาหนามบ่ง หลักการง่ายๆเลย คือหากไม่ยอมมีอาการเมาค้าง จงอย่าหยุดดื่ม แหม ยายก็ขี้เหล้าเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ยิงไว้กะยัง โอ้ <laughs> ถามโหดมาก <laughs> ถามโคตรโหดเลย ยัง และคุณต้องไม่ทำเช่นนั้นด้วย ทำไมล่ะ คุณอยากจะถูกแขวนคองั้นหรือ เรื่องนั้นฉันคิดไว้แล้วแหละ บริหารคอรอไว้วันละ2 ครั้ง แล้วคิดยังไงกับบริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าผิดจริง บิดดี้หัวเราะแทบสำลักคาขวดของเธอ ไม่ใช่หนทางของชีวิต ไม่ใช่ประสบการณ์ของฉัน เพราะงั้นคุณถึงได้ใช้เวลาออกหาเรื่องไปทั่วสินะ มันต้องมีใครบางคนที่ให้พวกสารเลวบนโลกนี้มีความซื่อสัตย์ขึ้นมาบ้าง จะรู้ทันทีว่าสารเลวที่เธอพูดถึงนั้นหมายถึงใคร นี่เป็นโอกาสที่ดีที่ฉันจะซักถามเรื่องบาดหมางระหว่างบิดดี้กับจอช แต่ในขณะเดียวกันผู้คนที่นี่ได้ล้มตายไป และอาจจะมีคนตายมากขึ้น หากฉันยังไม่สามารถค้นหาคอลเลอร์ของฉันให้เจอโดยเร็ว อุบัติเหตุในเหมืองอาจจะเป็นเบาะแสสำคัญในการสืบสวนครั้งนี้ ถึงตรงนี้ขอ save ไว้ก่อน เผื่อในอนาคตเราอาจจะต้องแบบกลับมาดูนะฮะ มีอยู่2อย่างคือถามเรื่องอุบัติเหตุในเหมืองกับถามเกี่ยวกับจอร์จ ผมคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุในเหมืองเนี่ยบิดดี้อาจจะรู้ แล้วก็ถ้าถามเรื่องเกี่ยวกับตัวของจอร์จเนี่ยด้วยความที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าจอร์จอยู่แล้ว เราอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ผมคิดว่าเราลองไปถามเกี่ยวกับอุบัติเหตุในเหมืองกันดูดีกว่าครับฉันจะขอถามคุณตรงๆเลยนะบิดดี้ อย่าเพิ่งโกรธ และก็อย่าคว้าปืนเก่าๆของคุณขึ้นมา อยากถามฉันว่าอะไรโฟคอนเนอร์ คุณมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับอุบัติเหตุนี้ไหม หน้าของบิดดี้เริ่มเหยเกเหมือนกับผลแอปเปิลเน่าๆ และปากของเธอก็เริ่มขยับไปมาซ้ายขวา เหมือนกับเธอกำลังเตรียมน้ำลายก้อนโตๆพร้อมกับถมมาที่หน้าของฉัน หล่อนมีพิรุษนะ หล่อนมีพิรุษนะบิดดี้ แต่สักพักใบหน้าของเธอก็เริ่มอ่อนโยนลง แล้วก็ยกขวดวิสกี้ขึ้นจิบ ฉันเสียเพื่อนไปหลายคนจากการระเบิดครั้งนั้น ฉันรู้ ฉันเสียใจด้วยค่ะ ไม่ได้ครึ่งกับความเสียใจของพวกเขาหรอก และมันก็ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่งั้นหรือ เอ้า ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุแสดงว่าต้องมีใครสักคนอยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่ นี่เมื่อจิมมี่คอร์เบตเป็นผู้ดูแลลูกระเบิดพวกนั้น จิมมี่เป็นคนไม่พูดมาก มัวแต่วิตกกังวลเกี่ยวกับระเบิด เกี่ยวกับการ์ด Wi-Fi เกี่ยวกับการจุดไม้ขีดผิดที่ผิดทาง จิมมี่ขี้กังวลเป็นชื่อที่ทุกคนเรียกเขา และเมื่อมีจิมมี่ขี้กังวลอยู่ในเหมือง ไม่มีใครต้องมากังวลกับเรื่องพวกนี้ เป็นไปได้ไหมว่าจิมมี่จะทำพลาด เป็นไปได้ไหมว่าฉันไม่เคยดื่มเลยในหนึ่งวัน ฉันรับคำตอบนั้นไว้ว่าไม่ ขอบคุณบิดดี้สำหรับเวลาของเธอ และเริ่มคิดเกี่ยวกับจิมมี่ขี้กังวลระหว่างทางที่ฉันหาทางที่ใกล้ที่สุดมุ่งเข้าไปในป่า เมื่ออุบัติเหตุที่สังหารผู้คนถึง 65 กลับกลายเป็นว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ 9 จาก 10 ครั้งมีพวกคอลเลอร์อยู่เบื้องหลัง คอลเลอร์คืออะไร คอลเลอร์คืออะไรบอกกูที เหล่าฟอลคอนเนอร์ใช้เวลา 200-300 ปีในการหาคำตอบนี้ ฉันเดินตามทางทอดยาวผ่านป่าเปียกชื้นที่ยังปกคลุมไปด้วยหมอก ซึ่งไม่น่าจะเห็นแล้วในเวลานี้ ฉันสงสัยขึ้นมาว่า คอลเลอร์มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า พวกมันสามารถเปลี่ยนธรรมชาติให้เป็นดั่งที่ใจอันดุร้ายของมันต้องการได้ แม้แต่สภาพอากาศในบางครั้งแค่หมอกนิดๆหน่อยๆก็คงไม่ยากเกินความสามารถ ฉันรู้ว่าอาชีพนี้จะต้องคลุกอยู่กับความเยือกเย็นและเปียกปอนอยู่บ่อยๆ ฉันคงไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าฉันจะมาเป็นฟอลคอนเนอร์ตั้งแต่แรก แต่มันก็เป็นการเสียสละเพียงเล็กน้อยในการช่วยโลกนี้แหละนะ ไม่ใช่ว่าส่วนใหญ่ของโลกใบนี้คุ้มค่าแก่การปกป้องหรอกนะ แต่ส่วนที่มันควรค่านั้นก็คุ้มค่าพอที่จะปกป้องมันทั้งหมด นกเฟนเทลคู่หนึ่งบินผ่านใกล้ๆขณะที่ฉันเดินผ่าน ฉันทักกลับไปทำเสียงเลียนคล้ายกับจุกไม้ก๊อกเสียดสีกับปากขวด บางคนคิดว่าการมาเยือนของนกเฟนเทลหมายถึงลางร้าย แต่เท่าที่ฉันจำได้ มันก็เฉพาะตอนที่นกเฟนเทลบินเข้ามาในบ้าน นั่นหมายความว่ามันมาบอกอะไรบางอย่าง และมักจะไม่ใช่ข่าวดี ใครบางคนจะตายก่อนค่ำคืนนี้สิ้นสุดลง ในป่านี้พวกมันแค่มาทักทาย เมื่อสุดทางเฉอะแฉะก็เป็นลานกว้างสวยงามราวกับภาพวาด ลานกิ๊กกิ้งเกล ชื่ออ่านโคตรยาก <laughs> ในตอนนี้ปราศจากคู่รักที่คอยมานั่งพอดรักกัน ฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะสามารถหาอะไรจากที่แห่งนี้ได้หรือไม่ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ต้องพยายามต่อไป หากมีอะไรเคยเกิดขึ้นที่นั่นจริง บางอย่างที่เป็นโศกนาฏกรรม บางอย่างที่น่ากลัว เจ้าสิ่งนั้นก็อาจจะทิ้งร่องรอยอะไรไว้บ้าง ฉันต้องไปเห็นมันให้ได้ ฉันพาตัวเองไปหยุดอยู่ตรงใจกลาง ลานกว้างนั่น หลับตาลง ส่งกระแสจิตออกไป และสะกดตัวเองไว้ให้เป็นพยาน ตามแบบอย่างที่ฉันได้รับการสั่งสอนมา โอ้ แสดงว่าแคสซี่มีความสามารถเหรอ อ๋อ เหมือนแคสซี่สามารถย้อนดูเหตุการณ์ในอดีตได้เหรอเนี่ย แม็กกี้แมทธิวยืนอยู่ตรงนั้น กำหมัดแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ถลึงตามองตามหลังเวกะที่กำลังหายลับไปตามทางเดิน ฉันเห็นเธอรวบรวมความกล้า ความคิดด้านมืดวนเวียนในหัวเธอเหมือนควันฝิ่น เธอหยิบสิ่วของพ่อที่ซ่อนไว้ในชุดออกมา และเธอก็เริ่มเดินตามเวกะ ก้าวแรกของเธอสั่นเทิ้ม ก้าวที่สองของเธอมั่นคงขึ้น และก้าวที่สาม เธอยังไม่ทันได้ย่างก้าวที่สาม เงาทะมึน ก็กระโจนพรวดออกมาจากป่า และคว้าเอาแม็กกี้ไปในระหว่างก้าวนั้นของเธอ เงาผ้ามัวของสัตว์ประหลาด และการเนี้ยล่าเหยื่อ คอลเลอร์ อ๋อ คอลเลอร์คือแมลงพวกนี้เหรอ และแม็กกี้แมทธิว ก็หายตัวไปก่อนที่เธอจะได้ทันกรีดร้องออกมา ฉันลืมตาขึ้น สูดหายใจเข้าลึกๆ และรอให้หัวใจของฉันค่อยๆเต้นช้าลง จากจังหวะที่เร็วระรัว ราวกับม้าวิ่งห่อ เป็นจังหวะม้าวิ่งแบบเหยาะย่าง จากนั้น ฉันก็เริ่มย่างเท้าเข้าไปในป่า โดยเริ่มต้นณจุดที่ แม็กกี้และคอลเลอร์ได้ทะลุผ่านเข้าไปในตามแนวต้นไม้ คอลเลอร์ไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้ติดตาม ไม่มีหลักฐานใดๆ เหลือไว้ให้แม้แต่นักสะกดรอยชั้นยอด สามารถเดินติดตามได้ ฉันจึงหลับตาลงอีกครั้ง ควบคุมจิตใจให้ดำดิ่งสู่ความมืดมิดที่ว่างเปล่า และฟังเสียงอันกึกก้องจากความหวาดกลัวและเจ็บปวดของแม็กกี้ ฉันตามเสียงอันน่าสลดนั้นไปจนกระทั่งตะวันคล้อยต่ำอยู่เหนือหุบเขาอันเปียกชื้น มันเป็นช่วงที่เงาทอดยาวและแสงตะวันกำลังจะหมดลง ฉันได้เห็นร่องรอยบ่งบอกว่าฉันกำลังเหยียบอยู่ในอาณาเขตของคอลเลอร์ รองเท้าบูทของคนงานเหมืองจมปักในโคลน ใบไม้เปียกเน่าที่ถูกรบกวนโดยร่างที่ถูกลากมา นิ้วที่ถูกตัดขาดทว่ายังมีแหวนแต่งงานติดอยู่ ฉันคว้าปืนออกมาและค่อยๆเดินย่างก้าวเข้าไปในป่า ก้าวอย่างเงียบกริบและระมัดระวังทุกฝีก้าว ระหว่างที่ฉันขยับตัวไป ฉันก็กวาดสายตาไปรอบๆและคอยสายตา หาการเคลื่อนไหวของใบเฟิร์น แสงสะท้อนของสีจากที่อื่น เสียงกระซิบของสายลมที่พัดผ่าน หรือสิ่งใดที่อาจจะเป็นสัญญาณของการโจมตีที่ใกล้จะมาถึง ป่ายังคงเงียบสงัดและมืดสลัดสลัวเงากับป่าช้า ไร้ซึ่งเสียงนกบินฉวัดเฉวียน ในที่สุด สายตาของฉันก็พลันมองผ่านช่องว่างระหว่างต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้า พื้นที่โล่งปกคลุมไปด้วยแสงอาทิตย์อ่อนจางในช่วงหัวค่ำฉันหยุดเพื่อปาดเหงื่อแห่งความกังวลออกจากด้ามปืน เป่าลมอย่างแผ่วเบา ลงบนฝ่ามือที่ทำเพื่อทำให้มันแห้ง หากฉันทำปืนกระบอกหนึ่งหลุดไป มันจะเป็นความผิดพลาดครั้งสุดท้ายที่ฉันจะทำได้ แล้วก็ค่อยๆย่อง สอดสายตาจนมาถึงขอบลานกว้าง ที่นั่นฉันนั่นคูหลบตัวหลังกองต้นพังกะที่กำลังเน่าเปื่อย และตกอยู่ในภวังค์จากฉากอันสยดสยองเยือกเย็นเบื้องหน้าฉัน แม็กกี้แมทธิวอยู่ในสภาพที่เป็นจ้ำช้ำแบบเดียวกับสถิตทันชีต ตัวขาวซีด ดุจผงช็อก เลือดเนื้อแห้งเหือดเป็นสีฟ้า YouTube อย่าแบนกูนะ YouTube อย่าแบนเด้อ สภาพศพแข็งทื่อทิ้งไว้ ซึ่งใบหน้าของเธอที่กำลังกรีดร้อง ดวงตาของเธอถลนราวกับไข่ต้มค้างแข็งอยู่ในเบ้าตาทั้งสอง แต่ทว่าเธอยังคงเคลื่อนไหวอยู่ ร่างกายของเธอกระตุกช้าๆ ตามจังหวะขากรรไกรของคอนเลอร์ที่กำลังกัดกินช่องท้องของเธอ โอ้ คอนเลอร์นี่เท่อยู่นะ ฉันยกปืนอย่างช้าๆและมั่นคง พลันบรรจงลั่นกระสุนหนึ่งนัดใส่ดวงตาที่ระยิบระยับของมัน ลูกกระสุนทองคำบริสุทธิ์ขนาด 45 มม พุ่งทะลุผ่านตาเข้าไปยังสมอง ปิดชีวิตในนัดเดียว นั่นคือสิ่งที่แล่นเข้ามาในจินตนาการของฉันก่อนจะเหนี่ยวไกปืน ทว่าคอนเลอร์นั้นมีเป้าหมายอื่น มันได้ยินเสียงพ่นลมหายใจออกของฉัน หรืออาจจะเป็นเสียงกริกเบาๆจากไกปืน ซึ่งไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม มันรู้ทันทีว่าลูกกระสุนของฉันกำลังพุ่งตรงไปหามัน มันพุ่งหัวลงต่ำ ลูกกระสุนปะทะกับเปลือกหนาที่ห่อหุ้มกะโหลกน่าเกลียด น่ากลัวของมันเข้าอย่างจัง เศษเปลือกและเลือดสีดำเข้มสาดกระเซ็นไปยังต้นไม้โดยรอบ แต่กระนั้นบาดแผลก็ไม่ทำให้เจ้าคอนเลอร์ช้าลงได้เลย ประกายไฟพุ่งจากปืนทั้งสองกระบอก ฉันพุ่งหลบขณะที่คอนเลอร์ฟาดแขน ใหญ่ยักษ์คล้ายกับฟันเลื่อยใส่ต้นไม้พังกะขาดเป็นสองท่อน ฉันดึงเท้ากลับไปขณะที่มันพุ่งเข้ามาประชิด ขยับตัวไปให้ต้นรีมูเข้ามากั้นระหว่างตัวฉันกับคอนเลอร์ได้อย่างหวุดหวิด ก่อนที่เคียวแขนของมันจะพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ในกรณีนี้หวุดหวิดนั้นยังไม่เพียงพอ แขนข้างหนึ่งของมันฟาดผ่านอากาศไป ในขณะที่ปลายแขนอีกข้างหนึ่งตวัดโดยเสื้อโค้ทของฉัน เข้าเหนือลำตัวด้านขวาของฉัน ก่อนที่มันจะไปติดจมอยู่กับต้นไม้ ขณะที่คอนเลอร์กวัดแกว่งไปมาและทำเสียงขู่ ทั้งพยายามจะดึงแขนของมันให้เป็นอิสระอยู่นั้น ฉันกัดฟันต่อสู้กับความเจ็บปวดที่ลำตัวด้านขวาของฉัน ยกปืนโค้กฉันขึ้น แล้วลั่นกระสุนอีกสองนัดที่เหลือเข้าที่ตาของอสุรกายนั่น กระสุนทั้งสองจุมพิตกันอย่างเงียบสงัด ราวกับคู่รักที่กิ๊กกิ้งเกล แล้วแยกกันไปคนละทิศคนละทาง กะโหลกของคอลเลอร์ที่อ่อนแอ ลงจากการยิงนัดแรกของฉันได้แตกสลายลง ร่างมหึมาของมันส่ายไหวไปมาในสภาวะเสื่อมสลายไร้ศีรษะ และก็ทรุดตัวปวกเปียกลงบนพื้นดินอันเปียกชุ่ม วินาทีแห่งชัยชนะช่างแสนสั้น เมื่อบาดแผลชุ่มเลือดยังย้ำเตือนถึงมูลค่าของชัยชนะ ฉันร้องไห้ออกมาอย่างไร้ความอาย พลางหยิบขวดยาของฟาเลนจากกระเป๋าเสื้อโค้ท มืออันสั่นเทาดึงจุกขวดยาออก และดื่มจนหมดขวดในรวดเดียว เหมือนกับยาส่วนใหญ่ที่นักเล่นแร่แปรธาตุฟอลคอนเนอร์ปรุงขึ้น มันส่งความสัมผัสแรกรับความอุ่น แล้วจึงเปลี่ยนเป็นร้อนเผาราวกับไฟแผดเผาเมื่อตัวยาเริ่มทำงาน ฉันค่อยๆทรุดตัวลงบนพื้น หลังพิงกับต้นไม้ และพยายามจะไม่กรีดร้องออกมา เพราะความทรมานในระหว่างนี้ ฟาเรน เรเมดี้ประสานเนื้อเข้าในของฉันเข้าด้วยกัน เวลาไม่กี่นาทีเหมือนผ่านไปเป็นชั่วโมง ความเจ็บปวดเริ่มบรรเทาลง ทำให้ฉันได้คิดและมองเห็นได้อย่างชัดเจนอีกครั้ง หลังจากที่ยาทำหน้าที่ของมันเสร็จสิ้น ฉันเดินเข้าไปในที่โล่งและพบเจอบางสิ่งที่น่าขนลุกขยะแขยง ดูเหมือนว่าการหายตัวไปของชาวเมืองมูนไลท์ส่วนใหญ่ อธิบายได้จากกองกระดูกชุ่มโชกไปด้วยเลือด เศษเสื้อผ้าฉีกขาดรุ่งริ่ง และเศษเนื้อที่ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆเหล่านี้ เป็นเรื่องยากที่จะบอกได้ว่ามีชาวเมืองกี่คนที่ประสบชะตากรรมเดียวกับแม็กกี้ ฉันนับจำนวนหัวกะโหลกได้ราวโหลหนึ่งอย่างน้อย และเมื่อนับเสร็จสายตาของฉันก็พลันจับจ้องไปยังไข่ที่อยู่บนพื้น ฉันเดินขโยกเขยกบนลานโล่ง ก้าวเดินอย่างระมัดระวังไปรอบๆ เศษชิ้นส่วนที่เหลือของผู้จากไป ไข่ใบแรกดูเหมือนว่าจะเป็นของคอลเลอร์ที่ฉันเพิ่งฆ่าไป รังดักแด้คล้ายขี้ผึ้งยาวประมาณ10 ฟุต เปิดโผล่ออกมาจากด้านใน มีไข่ใบที่คล้ายกันนอนอยู่ข้างๆ ความยาวเท่ากัน มีสภาพที่แตกต่างด้านในออกมาเช่นกัน ฉันฆ่าอสุรกายนี้ไปแล้วตัวหนึ่ง แต่ยังมีอีกตัวหนึ่งเหลืออยู่ในละแวกนี้ขนาดพอกัน ดุร้ายเท่ากัน และตอนนี้มันยังก็รู้ตัวแล้วว่ามีฟอลคอนเนอร์สะกดรอยตามพวกมันอยู่ และฉันก็เห็นรังดักแด้ที่3มันถูกโบกบันด้วยใต้ใบเฟิร์นตรงสุดขอบทางโล่ง แม้ว่าอากาศจะแห้งและหนาวเย็น เหงื่อของฉันกลับผุดออกมาเรื่อยๆ ในขณะที่เดินขโยกเขยกตรงไปหามัน ฉันต้องตกตะลึงงันกับสิ่งที่สวยงามอันแปลกประหลาดที่อยู่ด้านหน้า ผิวของมันดูเรียบเนียน บอบบางกว่าพวกพ้อง ดูคล้ายกับเปลของเด็กที่ทำจากผ้าไหมบริสุทธิ์ ด้านบนถูกกรีดออกเป็นรอยยาวอย่างปราณีต ของเหลวด้านในถูกสำรอกออกมาจนหมด โดยไม่แปดเปื้อนรอยกรีดยาวนั่นเลย สิ่งที่อยู่ด้านในเป็นอะไรงั้นหรือ ตะขาบมากกว่า 1,000 ตัว สิ่งมีชีวิตที่ม้วนตัวเคลื่อนที่ด้วยขามากมายละลานตา มีขากรรไกรล่างอันคมกริบ และมีปีกแข็งห่อหุ้ม สิ่งมีชีวิตนับพันที่เมื่อมารวมตัวกัน แล้วสามารถก่อกำเนิดความชั่วร้าย และมีความฉลาดแยบยลเหนือคณานับ ซีดเดอร์ ฉันมองไปที่ดักแด้อันหนึ่ง ไปยังอีกอันหนึ่ง และอีกอันหนึ่ง นี่ไม่ใช่ปัญหาจากคอนเลอร์ทั่วไปแล้ว นี่เป็นการแพร่ระบาดชัดๆ ดวงตาของฉันเต็มไปด้วยน้ำตาอีกหน มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวดที่ฉันสัมผัสจากน้ำยาของฟาเลนมา ไม่เลย คราวนี้มันคือน้ำตาแห่งความคับข้องใจ และเหนือสิ่งอื่นใดมันคือ ความกลัว อ๋อ นี่กำลังเริ่มเหรอ นี่คือกำลังเพิ่งเริ่มเนื้อเรื่องเหรอเนี่ย โอ้ my god โอเคครับ ถามว่าน่าสนใจไหมเฮ้ยผมรู้สึกชอบนะ ผมรู้สึกน่าสนใจดี ตอนแรกผมดันคิดว่าคอนเลอร์เป็นพวกแบบภูตผีปีศาจซะอีก ดันพลิกโผว่ามาเป็นแมลงได้เนี่ย ถือว่าแบบเอ้ยน่าสนใจอยู่นี่ก็น่าจะเป็นแบบ ตัวละครในเรื่อง โอ้ท่านี่ยังเพิ่งเปิดเรื่องเนี่ย ถือว่าแสดงว่าเนื้อเรื่องเกมนี้เนี่ย ยังอีกยาวไกลเลยนะ ทำเป็นเล่นไป โอ้โห สุดยอดฮะ ถ้ามันเป็นแบบเหมือนพาราเกาอ่ะ เหมือนเนื้อเรื่องเกินน่ะ ผมถือว่าน่าสนใจนะ และผมชอบอย่างหนึ่งที่แบบสรุปคือ สิ่งที่เราคิดว่าแม่งแบบเป็นสิ่งลึกลับที่อาจจะเป็นภูตผีปีศาจดันกลายเป็นแมลงเนี่ย ผมว่ามันเหนือความคาดหมายของผม ไหนๆก็ไหนๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฮะทุกท่านฮะ และบ๊ายบายครับผม